สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่านวันนี้เรามารู้จักบอนสีตัวหนึ่งเป็นบอนโบราณนะคะชื่อเจ้าคุณปัจจนึก ซึ่งเขาคล้ายนางไหม คล้ายชายชลค่ะป้าสุเลยจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่า สามตัวนี้เขาจะใกล้เคียงหรือคล้ายกันยังไงบ้าง อย่างตอนที่ใบเล็กๆนี่นะคะเจ้าคุณปัจจนึกกับนางไหมเอามาเปรียบเทียบกันนะคะ เจ้าคุณปัจจนึกนี่ พื้นใบเขียวป้ายออกชมพูนะคะ ไม่ได้แดงทีเดียวกระดูกเส้น เป็นสีเขียววิ่งผ้าด้วยสีขาวนะคะ ส่วนนางไหมกระดูก รังแหเส้นเป็นสีแดงอมชมพูอย่างนั้นนะคะ จุดกระจาย ดูก้านใบนะคะก้านของเจ้าคุณปัจจนึกก็จะสีเขียวคอใบก็สีเขียว มีเสี้ยนอยู่โคนก้านนะคะ แต่ส่วนนางไหมก้านจะสีดำค่ะ และกระดูกเส้นร่างแหกระดูกด้านหลังสิคะ ก็ยังสีแดงอยู่ ซึ่งเขาจะแตกต่างกับนางไหมนะคะ กระดูกเส้นของนางไหมนี่ด้านหลังก็ยังชัดเจนอยู่นะคะ นางไหมก็จะเป็นจุดๆๆสีขาวกระดูกแดงเห็นชัดเจน นะคะ ส่วนเจ้าคุณปัจจนึกเนี่ย เป็นบอนโบราณอยู่ในตับ พลนิกรกิมหงวนนะคะ จะเป็นพ่อของนางเอกที่พลนิกรกิมหงวนไปจีบที่ก็จะหวงลูกสาวมากจะหัวล้านคล้ายๆกับ ขุนช้าง บอนนี้ก็จะอยู่ในตับเดียวกับขุนช้างนะคะ เป็นบอนหัวล้านเหมือนกัน ดูใบเล็กๆของเขาสิคะเนี่ยใกล้เคียงกับชายชลเวลาใครที่มาบ้านป้าสุ เขาก็จะคิดว่านี่คือชายชล เวลาป้าสุเอามาเทียบกับนางไหมอ้อเขาก็คล้ายนางไหมเหมือนกันแต่ว่าส่วนแตกต่างคือกระดูกและเส้นร่างแหนะคะ นี่ค่ะป้าสุเอา บอนสีชายชลต้นเล็กๆมาเทียบกันใบนะคะใบต่อใบใบเขาคล้าย เนี่ยค่ะคล้ายมากเขาก็จะพื้นเขียวป้ายแดงป้ายออกชมพูเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ กระดูกเส้นร่างแหตอนเล็กๆเขาก็จะคล้ายกันเลยเห็นไหมคะสีเขียวอ่อน เนี่ยค่ะพอโตขึ้นเขาเป็นแบบนี้นะคะ เจ้าคุณปัจจนึก นี่ สวยไหมคะ เป็นบอนโบราณหามาเลี้ยงหามาสะสมกันนะคะ หามาอนุรักษ์ไว้ หายากแล้วล่ะค่ะเพราะป้าสุไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วเขามี ทางร้านอาหารเขาก็จะบอกป้าสุว่านี่แหละคือนางไหม ซึ่งนางไหมของเขาเนี่ยก็คือเจ้าคุณปัจจนึกเนี่ยป้าสุเอามาหาตั้งนานว่าเขาชื่ออะไร เขาสวยนะคะเนี่ย สวยสวยป้าสุชอบ ก้านเขาจะมีเสี้ยนนะคะเนี่ยก้านที่แก่แล้วสีเขียวก้านที่สีเข้มๆที่มีเสี้ยนนั่นคือก้านอ่อนของต้นอ่อนนะคะเนี่ยใบหลอดใหม่นะคะ หลอดอ่อนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นสีเขียว ต่างจากนางไหมโดยสิ้นเชิง แต่รูปลักษณ์ของเขาหูหรือปลายใบ รูปลักษณะใบ เขาคล้ายๆนางไหมนะคะ เป็นบอนใบไทย หูฉีกไม่ถึงสะดือค่ะ นี่ค่ะ ตอนโตแกะสด เนี่ยค่ะ เขาโตยิ่งโตเขาก็จะเหมือนนางไหมเนาะก็ไม่แปลกที่คนจะคิดว่าเป็นนางไหม นะคะเขาเวลาเขาเลี้ยงโตแล้วเนี่ยสูงมากค่ะ เป็นบอนที่ใบสูงต้นสูง ทรงสูงพอโตแล้วจะไม่เหมือนกับ ชายชลแล้วนะคะ เพราะชายชลก็จะเป็นต้นเล็กๆ ไม่ได้สูงขนาดนี้ นะคะ เวลาเขาโตจริงๆ โตจัดๆแล้วก็จะประมาณนี้แต่ใบเล็กเขาก็ยังเหมือนชายชลเห็นไหมคะใบเล็กของเขาอะ ยังคล้ายชายชลอยู่ เป็นบอนโบราณ ในตับพลนิกรกิมหงวนสวยๆนะคะเนี่ย หามาเลี้ยงหามา อนุรักษ์กันไว้นะคะ ป้าสุขก็มีไม่กี่ต้นนะคะก็ผ่าหัวอยู่ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ